ช่วยแล้วนะ แม็กกี้พอไหมลูกลิลลี่ you จะบังพี่ทำไมลิลลี่ you จะบังพี่ทำไม หาให้เจอนะแล้วเธอจำคำไว้ด้วยนะเปิดอะไรไปอ่ะเออโอเค ไหนไหนไหนแม็กกี้ได้ไหมแม็กกี้ได้ไหมได้ไปหนึ่งคะแนน คำต่อไปคำต่อไป งานไม่ใหญ่แน่ งานไม่ใหญ่แน่นะนะอะไรนะวีนะหายเจอนะเมื่อกี้แฟนๆช่วยแล้วนะแฟนๆช่วยแล้วนะ แน่นะวีแน่นะวีงานไม่ใหญ่ว้าว บาสเก่งมาก ต่อไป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  support ผู้หญิง เออเฮ้ยแฟนคลับเก่งมาก เออเออเออคือคือเราเดินด้วยสองขาก็ได้จ้ะนะคะสงสารเขา พี่แม็กได้ที่หนึ่งค่ะ แม็กกี้มีคนบอกเธอโกงมีคนบอกเธอโกงหรือเปล่าคำต่อมาคำต่อมาคำต่อมานะคะถ้าเธอเป๊ะ เฮ้ยแฟนคลับไม่ออกจากการดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับรู้หมดเลยชอบถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะ เฮ้ยเสมอแล้วนะจะเสมอแล้วนะจะเสมอแล้วนะเสมอแล้วนะสองสองแล้วนะสองสองแล้วนะต่อไปต่อไปนะคะต่อไปนะคะ thank you thank you thank you ปิด ไหนช่วยกล้องช่วยกล้องช่วยกล้องเก่งมาก โอเคโอเค โอเค อีกอีกอีกคำครับอีกคำเอาอีกไหมคะ พอแล้วไหมคะ เหนื่อยไหมคะแม็กกี้แม็กกี้พอไหมคะ แฟนๆเอาอีกไหม บอกแล้วนี่คือการจัดแบบว่าแบบเราจัดไลฟ์พร้อมพวกคุณคุณโบว่าถ้าเอาอีกอ่ะอีกสักอีกสักสองคำเออ ใครใครใครเป็นผู้ชนะ โหวตคือบาสก็ต้องบาสสิคะ สนุกอ่ะ เฮ้ยขอบคุณ หายใจก่อนหายใจก่อนเอาเชิญแม็กกี้
อ่า
บอแมนแลนบอแมนแลน
บ่แม่นแรง
บอแมนแลนแบบนี้บอแมน
ไม่ได้
บอแมนแลนเอออันนี้อันนี้สรุปคะแนนกันอย่างที่บอกไปนะคะเออเอาตอนนี้ สามสิบเค แล้วเหรอ ว้าย mission ของเราตอนนี้ภารกิจ สามสิบเค เรียบร้อยแล้ว เชิญ MAXKY BAS เอ่อซับหน้าซับตาสักนิดหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าเรามีภารกิจนะคะที่จะเล่นกัน สามสิบ เค นี่คือตัวกลางเลยนะ ตัวกลางที่เราแบบเล่นกัน อันแรกที่เราจะเล่นกัน นั่นก็คือ แบบว่าคำพูดกับการกระทำจะต้องตรงข้ามกัน เดี๋ยวเราจะมาให้เขาเล่นกันนะคะ เราเล่นกันเลยไหม เล่นกันเลยไหมอ่า ส่วนอันอัน สามสิบเค เนี่ยแฟนๆก็ทำได้ผ่าน เราอ่ะเดี๋ยวจะมีแบบปล่อยคอนเทนต์กันออกไป แต่เราเอา ยี่สิบ เค กันก่อนแล้วกันนะคะนี่จะบอกว่ากิจกรรมของเราสนุกสนานกันอย่างแน่นอน รวมถึงติดแฮชแท็กของเราในวันนี้ด้วยนะคะ เช็คยอดกันได้เลยนะคะ กับ GrabFood นะคะ Mega Sale ลดแรง xMB สนุกมากขอบคุณแฟนๆ อย่างที่บอกว่าทุกเกม ทุกคำถามเกิดจากการโหวตของทุกคน รวมถึงวันนี้นะคะ ใครที่จะเป็นคนคุมเกมเนี่ย ไม่ใช่เขาสองคนแล้ว เป็นแฟนๆทุกๆคนนะคะที่อยู่กับเรา เอาเป็นว่า MAXKY BAS เกมมินิเกมเล่นๆ พี่จะมาให้น้องเล่นเกมนี้ที่แฟนๆทำภารกิจเออสำเร็จอันผูกเชือกทำไม อ่าเตรียมตัวเลยอ่า
โชว์ว่าเป็นคาวบอยจริงๆทำให้ดูก่อน
อ่า เออเอาไว้คล้อง
ไม่ทำอะไรอยู่ตอนนี้อ๋อ อ๋อโดนโดนบ่วงโดนบ่วงทุกคนฉันโดนบ่วง
อ่า โอ๊ย แบบเนี้ย รัดแน่นแบบเนี้ยบาสจะหนีไปไหนอ่ะแม็กกี้ บาสไม่หนีไปไหนหรอกอืม เป็นแบบนี้เชิญคุณตรงกลางจ้ะคุณแม็กกี้คุณบาสเกมนี้ง่ายๆ คุณจะต้องพูด แต่ว่าสิ่งที่คุณกระทำ